ได้ยินเสมอ เธอใช่ไหม หรือเสียงใบไม้ ที่ไว้กล่อมลมเท่านั้น แม้ว่าเราจะไกลห่างกัน แต่ในใจนั้น เราคิดถึงกันเสมอ จะนานแค่ไหน ที่ในมุมนี้ ทุกวินาทีฉันยังคอยเฝ้าเฝ้ารอคอยเธอ ฉันเฝ้ามองดวงดาวเสมอ ยังเห็นเธอส่งสายตาหากันเรื่อยไป ฟ้า จะพรากให้เราจากกัน แต่ไม่มีวัน พรากเธอนั้นจากใจฉันได้ ฉันจะอยู่เพื่อรักเธอตลอดไป แม้สิ้นลมหายใจรักเธอนิรันดร์
อะไรอะอะไรอะ มีหอมแก้มด้วย
จะนานแค่ไหน ที่ในมุมนี้ ทุกวินาทีฉันยังคอยเฝ้าเฝ้ารอคอยเธอ ฉันเฝ้ามองดวงดาวเสมอ ยังเห็นเธอส่งสายตาหากันเรื่อยไป ฟ้า จะพรากให้เราจากกัน แต่ไม่มีวัน พรากเธอนั้นจากใจฉันได้ ฉันจะอยู่เพื่อรักเธอตลอดไป แม้สิ้นลมหายใจรักเธอ ฉันจะอยู่เพื่อรักเธอตลอดไป แม้สิ้นลมหายใจ รักเธอ
คนเราเนี่ยมันลำเอียงเนาะ ครูอะ อ้าปากแทบจะกว้างไปถึงปากซอยแล้ว ยังไม่มา เราเนี่ยเราเนี่ยมันลำเอียง ไหนๆก็มาแล้วร้องต่อเลยเนี่ยคนใจง่าย มาแล้ว